ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุป2ตัวบนกันนะครับอันนี้ก็คือ สูตรทุกสูตรนะครับรวมให้หมดแล้วนะเด่น890แรกๆเลยนะครับเด่น890ไอ้890เนี่ยนะครับ มันเป็นเด่นบนล่างนะแต่เขาเดินดีนะครับไม่บนก็ล่างนะ บางท่านก็จะบอกว่าอ้าวบนก็บนล่างก็ล่างผมก็อยากจะทำอย่างนั้นแหละนะอันนี้ มันเป็นสูตรหนึ่งต่างหากนะครับที่ มันเป็นเด่นบนเด่นล่างก็ช่างมัน อันนี้เป็น10บนโดยตรงนะครับ10บนโดยตรง ซึ่ง ตามสูตรของเรานะครับ เราเลือกเอาเป็นเลขคี่ก็คือ357แต่ ที่ผมจับไว้นะมันไม่ได้จับเลข7นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาจับกันใหม่ ตัวไหนนะครับที่ไม่สำคัญเราจะตัดออกหลักหน่วย คาดว่านะครับจะติด0 1 5นะไม่0ก็1ไม่1ก็5นะ แต่5หลัก10ตัวนี้นะครับ5ที่อยู่หลัก10นั้น ปกตินะครับผมจะตัดออก นะครับจะตัดออกทุกงวดอยู่แล้ว อันนี้ก็คือหลัก10นะครับหลัก10เนี่ยตำแหน่งที่ตัดออกก็คือตำแหน่งที่3นะครับ ตำแหน่งที่3เนี่ยเราจะตัดออกนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นนะครับ5หลัก10คาดว่า จะไม่สำคัญเท่าไหร่นะ5หลัก10นะครับ อันนี้เป็นแต้มนะครับเป็นแต้ม รวม2ตัวก็คือ2 3 4 5นะแต่ทุกอย่างนะครับ มันก็ไม่แน่นอนนะครับ มัน ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่าเราก็ต้องจับตามแต้มตาม สูตรของมันอยู่แล้ว ใบนี้นะผมทำแล้วผมก็ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาดูดิเละหมดแล้วนะ งั้นนะครับจะมาสรุปแล้วก็เขียนให้ใหม่ มาก่อนจะสรุปเราก็ต้องมาดูกันก่อนเนาะ อันนี้นะครับเป็น หลัก10แบบคู่คี่ที่เราจะเอามาตัดนะครับเพื่อให้มันเหลือน้อยตัวเนาะหลัก10เลขคู่ หลักหน่วยเป็นเลขคี่งวดนี้นะครับ ออกที่63อย่างนี้นะครับ ที่เคยทำไปให้นะ หลัก10เป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่ก็09นะก็เดิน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 นะเดินยาวมา งวดก่อนนะครับหลัก10เป็นเลขคู่ หลักหน่วยเป็นเลขคี่เขาก็ออกที่6 3นะครับ6 3วันนี้หลัก10กับหลักหน่วยเป็นเลขคี่ทั้งหมดนะหลัก10กับหลักหน่วยเป็นเลขคี่ทั้งหมด3 5 7 9 1หลักหน่วยก็7 9 1 3 5เพราะฉะนั้นนะครับ5นี่ก็ยังถือว่าเด่นอยู่ นะเลข1ก็เด่นอยู่ นะครับ หลัก10แบบคู่คี่ก็ดูไปแล้วนะครับ อันนี้ เป็นหลักหน่วยโดยตรงนะครับทีนี้ตัวนี้เป็นหลักหน่วย งวดมันไม่ชนนะครับก็คือหลักหน่วยสูตร1มันได้6แล้วก็สูตร1มันได้3กับ4มันออก6 3อ่ะ อันนี้ชน9โอเค อันนี้ก็ ชนที่เลข9อันนี้ชนที่เลข0นะครับ ชนที่เลข0ก็มาชนที่เลข7มา ชนที่เลข4มา งวดที่แล้วนะมันได้เลข3กับ6 7มันออก6 3งวดนี้นะครับ งวดนี้ก็ไม่ชนนะ สูตรหนึ่งมันได้เลข5อีกสูตรหนึ่งมันได้0กับ1นะครับได้เลข5อีกสูตรหนึ่งมันได้0กับ1นะ พี่น้องต้องเข้าใจก็เลย จับออกมามันได้แบบนี้ นะครับ จับออกมามันเป็น9ชุด นะ หลัก10เลือกเอาเลขคี่ก็คือ3 5 7แล้วตัวนี้ เกิดมันพลิกล็อกนะครับเกิดมันพลิกล็อก เพราะว่า41นี่ ก็ สำคัญพอสมควรนะ015นะครับเอามาที่หลักหน่วยแล้วก็มันมีอีกสูตรหนึ่ง เขาจะเดินอยู่ที่10หน่วยที่ผมทำให้ดูอันนี้เป็นแต้ม2ตัวบน สูตรนี้นะครับ เป็นอีกสูตรหนึ่ง นะ ที่ เขาจะเดินอยู่10หน่วยนะ งวดแรกมันได้6 2 3มันออก6 2นะอันนี้110หน่วยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะ5 1 2มาเลข5หลักหน่วย มีงวดนี้งวดเดียวที่ว่ามันมาหลักร้อยโดดๆก็คือเลข9นะครับ ที่เหลือนี่401มันออก044ก็ ถ้าจะว่า มันติดหลักร้อยด้วยติดหลักหน่วยหลัก10ด้วย5 1 2 2กับ1ก็ติด110หน่วยด้วยเพราะว่าเขาเป็นเลขเบิ้ลนะครับ390มา3 734มา3 0 6 7มาเลข0หลัก10 9หลักหน่วย3 9 0 0มาหลัก10หน่วย0 6 7 7เข้า10หน่วยได้เลข4ออก8 9 4 9 5 6มา100กับ10นะครับงวดนี้178นะครับ178น่าจะติด10หน่วยนะครับ178น่าจะติด10หน่วย ที่เขามาด้วยกันได้นะครับระหว่าง1กับ7ก็คือตัวนี้นะ1กับ7เข้ามาด้วยกันได้นะครับ แต่1กับ7เนี่ยมันเป็น8แต้มเลยนะแต้มมันก็ไม่แน่นอนเราต้องจับไว้ก่อนนะครับ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างหรอกนะก็เลยต้องมันต้องมี71 75 75 2แต้มเข้าแต้ม แต่ว่า เลขนี้75นี่ก็ออกยากพอสมควร นะ7557นะครับ แต่เขาก็ออกได้นั่นแหละ นะครับเป็นที่มาของ เลขบนนะครับ ถ้านะ ให้ชอบนะครับชอบ ซึ่ง5หลัก อาจจะไม่ใช่50นะอาจจะเป็น0515อะไรพวกนี้นะครับ นะให้กลับตัวด้วย อันนี้นะ ผมขอตัดส่วนตัว เอา3ชุดนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เอา3ชุดนี้ สำหรับท่านที่ทุนน้อยนะ สำหรับท่านที่ทุนน้อยท่านที่มีทุนก็ติดไว้ทุกตัวก็ดีนะครับ72 75นี่2แต้มเข้าแต้ม3 5 8แต้มก็เลยแต้มไป ก็คือ3141นี่มันจะเข้าแต้มอยู่พวกนี้เข้าแต้มนะครับ3ตัว นะ3ตัว731 9 3 1 7 3 1 9 3 1อันนี้31นะ ถ้าเป็น41 5 4 1มันเป็น0แต้มไม่เข้าแต้ม นะครับแต่ผมก็จับ คิดว่ามันจะเรียงมาพี่น้องมาอย่างนี้ นะครับ จริงๆนั้น เป็น6หางแล้วกันนะครับสำหรับ3ตัว นะท่านที่จะติด มันมีวิธีของมันอยู่นะมันมีวิธีของมันอยู่971 771 931แล้วก็731นะครับ451นี่พี่น้องมาเลยเรียงกันมานะครับอย่างงวดเมื่อกี้มันเป็น563 5กับ6ก็พี่น้องกันอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะ อันนี้ติด ไว้บ้างเล็กๆน้อยๆนะถ้าคิดว่าสวยถ้าไม่สวยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเอาดูเล่นๆไปนะพวกนี้ไอ้771 931ส่วนตัวนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขคี่ทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับ น่าจะเป็นเลขคี่ทั้งหมด เลข3ตัวนะน่าจะเป็นเลขคี่ทั้งหมดแต่731ก็ไม่เข้าแต้มนะ ถ้าแต้ม3ตัว นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนั่นแหละแต้มก็ ไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับอันนี้เป็นตัวเลขจากทางช่องแล้วล่ะนะเป็นเลขบนนะครับ เลขบน นะ เดี๋ยว อันนี้โอเค แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ เลขบนนะอันนี้แคปหน้าจอไว้ดู แล้วก็จะให้ แคปหน้าจอเลขล่าง อันนี้เลขบนแคปเรียบร้อยนะถ้าแคปไม่ทันก็ ย้อนกลับไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ เป็น2ตัวล่างเป็นเลขล่างนะครับ เป็นเลขล่าง นะ เน้นไป3ชุดนี้ พี่น้องจะเห็นว่า 4114 950เนี่ยผมติดไว้ทั้งบนทั้งล่างนะ ไอ้51นี่ออกบ่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น4ชุดบนล่าง นะครับถ้าไม่ตรงๆก็ใกล้เคียงนั่นแหละเพราะฉะนั้น41เนี่ย4114นี่ผมชอบอยู่พอสมควรแต่เขาจะมาตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะก็ลองดูนะครับลองดู แคปหน้าจอเหมือนกันนะ แล้วก็ อันนี้มันก็เป็นวงกว้างพอสมควรนะครับ ผมจะบอกพูดทุกคลิปนั่นแหละนะครับว่า ในชั่วโมงนี้นะครับในชั่วโมงนี้ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับก็คือ เลขพี่น้องหรือว่าเลขตัวแทนหรือว่าเลขเบิ้ลเนี่ย มันก็กว้างพอสมควรมันหลายตัวนะครับผมก็เข้าใจ นะครับ คือ ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะออกตัวไหนแล้วไม่รู้มันจะออกเลขพี่น้องหรือเปล่าออกเลขตัวแทนหรือเปล่าออกเลขเบิ้ลหรือเปล่ามันไม่มีใครรู้แต่ชั่วโมงเนี้ย หลายงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เป็นเลขพี่น้องก็เป็นเลขตัวแทนหรือไม่ก็เป็นเลขเบิ้ลเท่านั้นนะครับนะ จะต้องติดไม่บนก็ล่างนะครับจะต้องติดไม่บนก็ล่าง ซึ่งเราก็อย่างว่านั่นแหละเราเลือกไม่ถูกนะโอเค ผมจะมา ย้อนให้ดูอีกทีนึงกันแล้วกันเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เนาะ เนี่ยอย่าง94 94มันเป็นเลขตัวแทนนะครับ65เป็นเลขของพี่น้องเบิ้ล00เบิ้ล44 44มาพร้อมกับเลขพี่น้อง32 32เสร็จมาออก21ก็เลขพี่น้อง นะแล้วก็38ก็คือเลขตัวแทน43เลขพี่น้อง43งวดนี้นะ21อย่างนี้0กับ9ก็เลขพี่น้อง9แล้วก็เป็น009นะ23แล้วก็มาเบิ้ล แล้วก็มาเบิ้ลแล้วก็เป็นเลขตัวแทน5005แล้วก็มาเป็นเลข94ก็เลขตัวแทนกับ54ก็คือเลขพี่น้อง แล้วงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมามันก็ยังเป็นเนี่ยเห็นไหม32ก็เลขพี่กับน้องนะครับ เนี่ยเลขพี่น้องไอ้พวกเนี่ยมันเป็นเลขพี่น้องนะครับ32 21อะไรพวกนี้ นะ34 43อะไรพวกนี้เป็นเลขพี่น้องเลขตัวแทนก็05 16 27 38และก็49ถ้าเบิ้ลก็นี่แหละตามนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันเบิ้ลงวดนี้ ก็ตัดให้เป็น 11 22 33 44และ55ถ้าเกิดมันเบิ้ลนะเอา ลืมอันนี้ ถ้าเบิ้ลก็ 11 22 33 44 55นะครับตามไอ้นี่เลขตัวแทนก็05 16 27 38และ49นะครับ แล้วก็ อันนี้เลขพี่น้องก็0 1 1 2 2 3 3 4 0 9 9 0นี่ก็ออกไป งวดไหนล่ะออกไปเหมือนกันนะ23อย่างนี้ นะครับ32 2 3 4 3 3 4อะไรพวกนี้นะ อันนี้ ก็เอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพร้อมกับสรุปนะครับ2ตัวบนล่างด้วยนะ2ตัวบนล่างด้วยนะครับก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะ เสียงดังนิดนึงนะครับเป็นวันหยุดนะครับเด็กเขาก็เล่นกันธรรมดานะก็ต้องขออภัย นะครับเสียงรบกวนนิดนึงไม่เป็นไร นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาสรุปเลขบนให้ เอาตามนี้นะครับชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะครับ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ